สวัสดีค่ะ เห็นฝ้าอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ วันนี้มีกฎหมายใหม่จะมาเล่าสู่กันฟัง ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่สองศูนย์ ค่ะ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตและการเก็บรักษาอาหารค่ะ สาระสำคัญของประกาศฉบับนี้นะคะ แต่เดิมผู้ที่ขออนุญาต อย.เนี่ยค่ะ จะต้องผ่านการตรวจประเมินตามเกณฑ์ จี เอ็ม พี ห้า ตัวด้วยกันนะคะ อันแรกเป็น gmp ทั่วไปค่ะ อันที่สองเป็น Primary gmp หรือ gmp ตัวเล็กค่ะ อันที่สามเป็น gmp น้ำบริโภคค่ะ อันที่สี่เป็น gmp อาหารกรดต่ำปรับกรดค่ะ และอันที่ห้าเป็น gmp นมพาสเจอร์ไรซ์ค่ะ ปัจจุบันจะยุบทั้ง ห้า gmp ลงนะคะ เหลือเป็น gmp ฉบับเดียวเท่านั้นก็คือ gmp ฉบับ สี่สองศูนย์ นะคะ สาเหตุที่ยุบก็เพื่อให้เป็นมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้นค่ะ มีคำถามมาจากทางบ้านถามเพิ่มเติมนะคะ ว่ามันยากง่ายเพียงใดนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ยากมากกว่าเดิมมากนักนะคะ แต่ผู้ประกอบการจะต้องมีความละเอียดขึ้นนะคะ ความละเอียดในที่นี้ก็คือบันทึกรายงานนะคะ ที่ผู้ประกอบการจะต้องจัดทำเพิ่มเติมนะคะ บันทึกรายงานของ gmp โดยทั่วไปเนี่ยค่ะ ผู้ประกอบการได้จัดทำกันอยู่แล้วนะคะ แต่บันทึกรายงานที่เป็นตัวสีแดงนะคะ จะต้องจัดทำเพิ่มเติมนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือผู้ประกอบการที่ผลิตน้ำบริโภคนะคะ น้ำแข็งและน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ ต้องจัดให้มีผู้ควบคุมกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งผู้ควบคุมกระบวนการผลิตเนี่ยค่ะ จะเป็นเจ้าของเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานปฏิบัติอยู่ที่ในโรงงานนั้นก็ได้นะคะ แต่ผู้ควบคุมการผลิตคนนี้จะต้องผ่านการสอบประเมินจากหลักสูตรของอย.กลางนะคะ ซึ่งหลักสูตรของอย.กลางนะคะ และสถานที่สอบนะคะ สจจะประชาสัมพันธ์ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ คือระยะเวลาการบังคับใช้นะคะ ผู้ประกอบการรายเก่าจะบังคับใช้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะคะ ส่วนผู้ประกอบการรายใหม่นะคะ จะเริ่มบังคับใช้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ นี้แล้วนะคะ